เอ้ยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ผมแลนสล็อตสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาวิเคราะห์ตัวอย่าง Launch Trailer ของ SEASON 5 อย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ reaction แล้วก็วิเคราะห์บางส่วนไปคร่าวๆแล้วนะ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะฮะว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจแล้วก็จุดไหนเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังซีซั่นหรือเรื่องราวถัดๆไปด้วยนะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปชมกันดีกว่าครับว่าในตัว Launch Trailer Season 5 เนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่กันบ้าง โอเค ไปชมกันเลย Let's go โอเคครับ ภายในคลิป Launch Trailer Season 5 อันนี้นะครับ เราก็เห็นได้ว่าโลบ้านะครับ ได้ทำการสำรวจหรือค้นหาบางสิ่งบางอย่างภายใต้ Kings Canyon มาตั้งแต่ตอนที่เขาปล่อย teaser มาในเกมแล้วนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เขาตามหานั้นมันก็เป็นเหมือนกับโรงงานผลิตหุ่นสังหารแบบ Revenant นั่นเอง ซึ่งภายในคลิปเนี่ยเราก็เห็นได้ว่ามีหุ่นแบบ Revenant อยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งสิ่งที่โลบ้าจะมาทำลายเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าหุ่นพวกนี้นะครับ แต่มันคือหัวของมนุษย์นะฮะ ซึ่งเป็นหัวของมนุษย์ที่เป็นมือสังหารนะ และเจ้าหัวอันนี้นะครับมันก็ได้ถูกอัปโหลดความคิดจิตวิญญาณแล้วก็รวมถึงประสาทสัมผัสต่างๆ ลงไปในหุ่นของ Revenant นั่นเองนะฮะ ซึ่งหุ่นยนต์ที่ถูกอัปโหลดความคิดจิตวิญญาณรวมถึงความทรงจำลงไปเนี่ยเขาเรียกว่า Simulacrum นั่นเอง และเจ้า Revenant เนี่ยก็ถือเป็นหุ่น Simulacrum เช่นกันนะ ซึ่งถ้าหัวมนุษย์ของ Revenant อันนี้นะครับถูกทำลายไปเนี่ย Revenant ก็จะถูกทำลายไปด้วยนะ แต่ถ้าเกิดทำลาย Revenant นะครับแล้วไม่ได้ทำลายหัวมนุษย์อันนี้เนี่ยมันก็สามารถสร้าง Revenant ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆ นั่นเอง และเราก็เห็นได้ว่าโลบ้าเนี่ยตั้งใจที่จะมาทำลายเจ้าหัวนี้เลยนะฮะ และผมคิดว่าเธอก็น่าจะรู้วิธีการทำลายของมันดีนะ แต่ทว่าตอนที่เธอเห็นหัวมนุษย์ของ Revenant โผล่มาเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในอดีตนะครับ นึกถึงความโกรธแค้นที่มีมานานต่อเจ้า Revenant นะครับทำให้เธอเนี่ยเสียสตินะ ไม่คิดหน้าคิดหลัง แล้วก็อารมณ์ชั่ววูบเนี่ย เธอก็ควักปืนมายิงเลยทันทีนะฮะ และแน่นอนครับว่าเธอก็ทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าหัวของ Revenant เนี่ยมันมีกระจกกันกระสุนอยู่นั่นเองนะครับ และทันใดนั้นนะฮะหัวของ Revenant นะครับผมก็ได้ถูก teleport เคลื่อนย้ายไปยังอีกที่หนึ่งนะ ซึ่งที่ที่หัวของ Revenant ถูกส่งไปนะครับ มันเป็นอีกดวงดาวหนึ่งนะฮะ เราสามารถสังเกตได้จากตัวหนังสือด้านขวามือที่อยู่ข้างๆหัว Revenant นะครับ มันเขียนว่า Psamathe นะฮะ ซึ่ง Psamathe เนี่ยนะฮะมันเป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของ Lifeline แล้วก็ Octane ซึ่งมันก็เป็นดาวคนละดวงกับที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าไม่แน่นะครับ ในซีซั่นถัดไปนั่นก็คือซีซั่น6เนี่ย เราอาจจะได้ไปเล่นในแผนที่ใหม่ที่อยู่บนดาว Psamathe อันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะเนื่องจากว่าหัวของ Revenant เนี่ยมันถูกส่งไปที่ดาวดวงนั้นนะครับและผมคิดว่าโลบ้าเนี่ยก็น่าจะต้องตามไปเพื่อทำลายมันอย่างแน่นอนนะฮะโอเคครับและเมื่อโลบ้าเนี่ยยิงเข้าไปใส่หัวของ Revenant ที่มีกระจกกันกระสุนอยู่เนี่ยระบบป้องกันภัยก็ได้ทำงานนะครับผมหุ่น Stalker ที่อยู่ด้านหลังนะครับน่าจะมีหน้าที่คอยคุ้มกันภัยเนี่ยก็ทำงานนะฮะและฉากเนี้ยเราจะได้เห็นโลบ้านะครับใช้ skill ใน1 skill ของเขานะครับในการขโมยอาวุธนะฮะมาจากที่วางอาวุธของเจ้าพวกหุ่น Stalker นั้นนั่นเองซึ่ง skill ขโมยอาวุธอันนี้ของเธอนะครับถ้าอิงตามข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยน่าจะเป็น skill ultimate ของเธอนะฮะซึ่งเธอเนี่ยจะวางกระบองหรือคทาของเธอไว้นะฮะแล้วก็ทำการขโมย item มานั่นเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ากระบองของเธอเนี่ยน่าจะเป็น heirloom หรืออาวุธระยะประชิดของเธอนะฮะแต่พอดูจากการขโมยอาวุธด้วยการใช้คทานี้แล้วผมก็คิดว่าคทาหรือกระบองอันนี้ของเธอเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ในการใช้ skill ultimate ของเธอก็เป็นได้นะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสรุปกระบองของโลบ้าเนี่ยจะเป็น heirloom หรือว่าเป็นเพียงอุปกรณ์เอาไว้ปล่อย skill ultimate เท่านั้นเองและหลังจากนั้นนะครับเธอก็ใช้ปืนที่ขโมยมาจากพวก Stalker เนี่ยแล้วก็ยิงมันทิ้งหมดนะฮะพอกระสุนหมดเนี่ยเธอก็เอากระบองของเธอเนี่ยต่อสู้กับเจ้าหุ่นพวกนั้นนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเธอเนี่ยใช้กระบองของเธอในการต่อสู้ได้พลิ้วมากเลยนะและหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้เสียท่านะครับถูกหุ่น Stalker เนี่ยไล่ตามนะฮะและเธอเนี่ยก็ได้วางระเบิดไว้นะครับซึ่งเจ้าระเบิดอันนี้นะครับเราเห็นได้ว่ามันสามารถเอาติดกับผนังหรือสิ่งของได้นะและแถมมันยังมีลักษณะคล้ายกับระเบิดเทอร์ไมต์นะฮะหรือว่าระเบิดไฟที่ยังมีอยู่ภายในเกมตอนนี้นะฮะแต่ว่ามันเอาไปติดกับสิ่งของได้เนี่ยสิซึ่งมันทำให้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภายใน season 5 ก็ได้นะครับและอาจจะมีคุณลักษณะคล้ายกับพวก sticky bomb ครับระเบิดที่เอาติดกับกำแพงแล้วก็ระเบิดอะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าอันเนี้ยเนี่ยจะเป็นระเบิดที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่ภายใน season 5 หรือเปล่าและหลังจากที่ระเบิดที่เธอได้ติดไว้นะทำงานเนี่ยระเบิดมันก็ระเบิดไอ้พวกโรงงานนี้นะครับพังเลยนะฮะและเราก็จะได้เห็นเธอใช้ skill อีกหนึ่ง skill ของเธอนะครับซึ่ง skill นี้นะครับถ้าอิงตามข้อมูลที่หลุดเนี่ยก็น่าจะเป็น skill tactical ของเธอนั่นเองโดยจะเห็นว่าเธอขว้างกำไลของเธอนะครับแล้วก็ warp ไปตามตำแหน่งที่กำไลของเธอถูกขว้างไปนั่นเองซึ่งเราจะเห็นเธอเนี่ยใช้ skill การ warp เนี่ยถึง2ครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดว่า skill เนี้ยเนี่ยอาจจะมีชาร์จเหมือนกับ skill tactical ของ Revenant ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิด skill มันมี2ชาร์จอย่างนั้นจริงๆนะครับก็จะทำให้เธอเนี่ยเป็นตัวที่ต้องบอกว่า warp ไปนู่นไปนี่ได้แบบพลิ้วมากเลยนะฮะมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงไปหน่อยหรือเปล่า ซึ่งมันก็ทำให้ผมเชื่อว่า skill เนี้ยเนี่ยอาจจะไม่มีชาร์จ 2 ชาร์จเหมือนที่เราเห็นภายในคลิปนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับในคลิป Launch Trailer ของซีซั่น4นะฮะ เราจะเห็นได้ว่า Revenant เนี่ยแปลงร่างเป็นร่าง Shadow Form นะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งโทเทมไว้นะฮะ ซึ่งภายใน Launch Trailer เนี่ยเขาก็จะทำให้ดูว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีความเทพยังไงแค่นั้นเองนะครับ ก็จะดูเวอร์วังไปสักนิดนึงอะนะฮะ ต้องรอดูนะครับว่าตอน Loba มาจริงๆเนี่ย skill เนี้ยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันคงจะไม่มีทางใช้ 2 รอบได้หรอกนะฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะโกงเกินนะครับ เพราะแค่ Pathfinder นะครับมี skill Grapple หรือ skill สลิงของเขาแค่อันเดียวเนี่ยมันก็จับยากอยู่แล้วนะ และถ้าเจ้า Loba เนี่ยมันมี skill warp ถึง 2-3 รอบเนี่ยโอ้โห มันจะจับยากขนาดไหนนะฮะ และก็จากแรงระเบิดนะฮะที่ Loba เนี่ยได้ทำไว้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นข้างใต้ดินของเมืองสเกลทาวน์นะ ซึ่งระเบิดจากด้านล่างเนี่ยมันก็แรงพอสมควรนะครับ ก็ส่งผลให้เมืองสเกลทาวน์เนี่ยน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซ้ำแล้วครับผมแรงระเบิดเนี่ยมันระเบิดจากใต้ดินครับ แล้ว Kings Canyon เนี่ยมันเป็นเกาะนะครับ ก็ทำให้ผมคิดว่าน้ำจากบริเวณรอบๆเนี่ยน่าจะทะลักเข้ามาบนเกาะ Kings Canyon อย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่เราเห็นในคลิปด้วยนะฮะว่าจะมีน้ำเนี่ยท่วมเต็มไปหมด และเมื่อเธอขึ้นมาอยู่ด้านบนพื้นนะครับ เธอก็ได้พบกับ legend ตัวอื่นๆนะครับ และที่สำคัญนะฮะก็ได้พบกับ Revenant นะฮะที่เป็นโจทย์หลักของเธอในซีซั่นนี้เลย และเราก็ต้องไปดูกันนะครับว่าภายในซีซั่น5เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับระหว่าง Loba vs Revenant ซึ่งข้อสงสัยที่เกิดขึ้นอย่างแรกก็คือว่า Revenant เนี่ยจะสามารถอยู่ร่วมทีมกับ Loba ได้หรือเปล่า อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้นะฮะ แต่ก็เวลาอยู่ทีมด้วยกันเนี่ยก็อาจจะมีคำพูดเอาไว้แซวกันนิดนึงนะครับผมก็ต้องไปรอดูกันนะครับว่าคำพูดที่เอาไว้แซวกันเล่นเนี่ยมันจะตลกมันจะกวนตีนแค่ไหนนะและผมคิดว่าเมื่อซีซั่น5มาถึงนะครับผม2ตัวละครนี้นะครับนั่นก็คือ Loba แล้วก็ Revenant เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นศัตรูกันจริงๆก็ได้นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า Revenant เนี่ยในร่างที่เป็นมนุษย์ของเขานะครับเขาเป็นมือปืนรับจ้างนะแล้วก็ได้ถูกบริษัท Hammond Robotics เนี่ยจับตัวไปนะฮะแล้วก็อัปโหลดความคิดเนี่ยลงไปยังร่างของหุ่นสังหาร Revenant แล้วก็ตั้งโปรแกรมให้เขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในร่างมนุษย์ปกติแล้วก็คอยควบคุม Revenant นะครับให้ทำตามคำสั่งอย่างที่เขาต้องการจนกระทั่งระบบมันรวนนะครับก็ทำให้ Revenant รู้ว่าร่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ร่างมนุษย์นะฮะแต่มันเป็นร่างของหุ่นสังหารและเขาก็ได้รู้นะครับว่าคนที่ทำให้เขากลายเป็นหุ่นสังหารเนี่ยนั่นก็คือ Hammond Robotics ซึ่งจุดมุ่งหมายหลักของ Revenant ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการทำลาย Hammond Robotics นั่นเองซึ่งแน่นอนครับการที่ Revenant เนี่ยไปสังหารครอบครัวของ Loba เนี่ยตัวที่บงการอยู่จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็น Hammond Robotics นะฮะเพราะพวกเขาเนี่ยคอยควบคุม Revenant อยู่นะฮะตอนที่ Revenant เนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาเป็นหุ่นสังหาร ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทั้งสองนะครับได้คุยแล้วก็ปรับทำความเข้าใจกันนะฮะเขาก็จะรู้ว่าศัตรูของทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ Hammond Robotics นั่นเอง และพอเขาทั้งสองรู้ว่า Hammond Robotics นะครับเป็นตัวการและสาเหตุทั้งหมดนะฮะผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการ Hammond Robotics อย่างแน่นอนสำหรับการเจาะลึกรายละเอียดของ Launch Trailer Season 5 ก็มีเพียงเท่านี้ครับและคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Launch Trailer ใน SEASON 5 นี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็มีส่วนไหนที่ผมไม่ได้พูดไปเนี่ยหรือส่วนไหนที่ผมพลาดไปก็สามารถบอกผมในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกัน SEASON 5
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?